เคยไหมเห็นเพื่อนทำตาสองชั้นมา แล้วรูปตาเนี่ยเป็นเหมือนสามเหลี่ยม บางคนบอกว่าเป็นเหมือนภูเขา ก็คือลักษณะของรูปตาที่มันตรงขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมาสูงสุดอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลู่ลงมาแบบนี้ ก็คือตามันจะไปโดดอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะเรียกว่าตาสามเหลี่ยม เกิดจากคนที่ทำตาสองชั้น ร่วมกับแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เพื่อรักษาคนที่มีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง โดยจะทำเป็นส่วนมากก็คือที่โรงพยาบาล เพื่อให้คนไข้กลับมาลืมตา หรือว่ามองเห็นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ จากการที่มันเป็นการรักษาเดิมทีเนี่ยตาม textbook หรือว่าที่เขาสอนต่อๆกันมา ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ลืมตาขึ้น เขาก็จะเย็บแค่ตรงกลางนะคะ เย็บกล้ามเนื้อนะแค่ตรงกลางเพื่อให้มันเลิกขึ้นมาพอมันเลิกขึ้นมาคนไข้ก็ลืมตาขึ้นได้จริงนะคะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่หมอผ่าตัดใน field ความงามเนี้ยมาหลายปีเนี่ยนะคะ ก็เห็นว่าคนไข้เขาไม่ได้ happy ที่จะมีตาที่โตขึ้น แต่ทรงไม่สวย คนไข้อยากมีตาที่โตแล้วสวยด้วย มันจะต้องเป็นทรง almond shape อย่างที่หมอบอกก็คือต้องค่อยๆโค้งขึ้น แล้วก็โค้งลงไปข้างหน้านะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราได้นำเทคนิคนี้มาทำในการศัลยกรรมความงาม เพื่อให้คนไข้เนี่ยบางคนไม่ได้ตาอ่อนแรงมาก ก็ให้มีตาที่กลมโตหรือดูแบ๊วขึ้นมา หรือแก้ปัญหาคนที่ดูง่วงนอน ดูอิดโรยต่างๆเนี่ยให้มันดูดีดูสดใสขึ้นนะคะ การแก้กล้ามเนื้อตาเทคนิคของหมอเนี่ยค่อยๆ ปรับนะคะ ปรับกล้ามเนื้อตาตรงเนี้ยค่อยๆ ให้มันโก่งขึ้น โก่งขึ้น โก่งขึ้นมา แล้วหางตาเนี่ยก็ค่อยๆ โก่งแล้วก็โค้งลง เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปตาคนไข้มันก็จะเป็นทรงคล้ายๆสะพานโค้งนะคะ ไม่ใช่เป็นภูเขาหรือว่าสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้แหละคนไข้ชอบถามว่าคุณหมอคะแก้กล้ามเนื้อตาเนี่ยแต่ละที่แตกต่างกันยังไง หมอบอกเลยว่าสิ่งที่ต่างกันนั้นคือทรงตาที่ได้ หมอจะบอกคนไข้เสมอเลยว่าการแก้กล้ามเนื้อตาเป็นการปรับรูปทรงตา และมันปรับได้จริง ๆ ค่ะ
Dr.Vii Aesthetic Clinic.